พี่น้องละป้องปาย หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมง 54 นาที
พายุเข้าค่ะ
มึงดู พายุมาอีกแล้วพี่น้อง เสียงไผบักดำ เห็นบ่แม่
นี่ตามมาดำตายบ่ เคยได้ยินเสียงละฮ้องเหรอ
แม่ให้ได้หลายๆ เด้อแม่เด้อ เก็บให้อีแม่หน่อยเด้อซุมเจ้า ผู้ละมาก สาครมึงได้จักดอกแล้วสาคร
แม่ เคยแม่ขี้อะอยู่นี่
ซ้ำหนึ่งมันบ่ได้เห็นไหน มันฮอดบ่
ซ้ำหนึ่งบ่เห็นบ่สาคร เดี๋ยวกูสิหาให้มึงเก็บเด้อสาครเด้อ มึงตามกูมา ก่อน มาเอา
เห็นแต่ย่างแถวนี้ นี่
แก่ไปจังนะเฮ้ย
โอ้ย นี่ จำหนึ่งมันบ่ได้เห็น มันฮอดบ่ฟูบ่หยัง
ว่ามันสิฟู มันบ่ได้ฟูซ้ำ หาเห็ดเผาะพี่น้องบาดนี้ หาเห็ดเผาะแล้วก็สิพากันเมือ เบิ่งกันยาวๆ เด้อพี่น้อง สิฉายภาพเห็ดเผาะให้เบิ่งมื้อนี้ ล่าสุดนะคะ ฝนตกทุกคน ฝนตกทุกคน แม่ต้องมีปิ้งปลานำแม่เอ้ย จั่งแซ่บ มาดูบรรยากาศนะพี่น้อง หาเห็ดเผาะให้พี่น้องเบิ่ง อุปสรรค แก่บ่ ฮะ แก่บ่ดำ
นี่เจ้าเบิ่งนี่ มันกะพ่นขึ้นมานี่
เออ มันยังอ่อนอยู่
อ่อนบ่น่ะดำ
บ่อ่อน แก่
เอามา มา มาให้แม่นี่ แก่แล้วอ่อนแม่เอาเบิด
เอาแม่ มา มาสิใส่กะต่าตู้นี่
แก่แม่ก็สิเคี่ยวกิน
เออ
เด้ง แม่น
เน่าตัวนี้ กับตัวมันอ่อนมันก็ขาวเนาะ
ตัวมันอ่อนมันก็ขาว
ตัวมันบ่อ่อนมันก็ดำ ไปเบิ่งซ้ำเอาตัว
เอ้า งัวมีสองเจ้าบ่เอาเข้ามานี่บ่
ยากเลย
คือเจ้าผูกเจ้าปล่อยวะ คักอีหลีพี่น้อง ธรรมชาติสุดๆ อีแม่สิล้างบ่
สิลองดู ถูๆ ใส่กะต่ามันล้างง่ายอยู่ จุ่มแล้วก็
แม่ย่านลูกนะเอาเห็ดเน่ามาให้แม่
บ่แล้วสิ
บ่เน่าบ่ฮ้อนเฮาก็บ่ฮู้
ลูกพาลูกเคยขึ้นไหมเอ้ย
เออเด้
ให้แม่แกล้างก่อน เขาใส่ถุงคืนด้วย
เสือกอีหยังนะแม่
เสือกใหม่ไว้
นี่เด้ มันก็ขาว
โอเคเลยละแม่
คือขาวอยู่
ก็ห่อนใส่น้ำแล้วว่าแม่
เออ ห่อนใส่น้ำ
ฮะ
มาเก็บแม่
ให้แม่ดูที่มันออกอย่างนี้แหละ แต่วันนั้นน่ะ ค่อยๆ ไม่สังเกตหาไม่เจอ อันนี้เราก็มันยังพ้นสูงแล้วนี่เนาะ บ่าวเนาะ วันนั้นยังแค่เป็นธรรมดา วันนั้นจะมองไม่เห็นยิ่งกว่านี้อีก วันนั้นมองยากกว่านี้ แม่มาดูตรงนี้
แก่อยู่ดำ
บ่แก่
พิสูจน์เบิ่งดู
มึงอย่าไปหาผ่าได้นะ
ได้ ได้
เออ บ่แก่แม่ บ่แก่
แล้วฮอดเบิ่งน่ะบ่ค่อยมีดอกแก่ได้
บ่มีดอกแก่ เออ มันก็ยังงามอยู่
เห็ดเผาะพี่น้อง หาง่ายมากเลย ไป ไปดูตรงนั้นน่ะ ต้นไม้น่ะ สู สูสิพากันอยู่เถียงนะ สองผัวเมียสูน่ะ อย่าว่าเด้อ ดอกแก่แล้วเอาให้แม่เบิดน่
ะ โอ้ย นี่
โตโพ
แม่ พี่ พี่ นี่ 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 แถวนี้ก็มี นี่
นี่ นี่ ไข่ห่านอยู่นี่ นี่
นี่ นี่
เขาโทรมา
ของไผ ของมึงบ่
เออ ของมึงตาม
นี่แม่นี่
โตดูสิพี่นก พี่นกดูดิ
ไข่ห่าน เออ ครับผม ครับผม เอาให้แม่ เอา เออ นี่
แม่ แม่
โอ้
ไม่มีใครเห็นวันนั้นน่ะ นี่แม่มาดูนี่
เออ ลูกๆ รอนี่เนาะ
เอานี่ เอาให้แม่
เก็บให้แม่ เก็บให้แม่
เก็บมาดำหน่อย
นี่ไงนี่ นี่แม่ ไปจิ้มๆ อยู่แม่
นี่บิ๊กนี่
แม่หัก บ่ฮู้ว่ามันสิเฒ่าหรือบ่เฒ่าเด้อนี่นะ เบิ่งก่อนเด้อ
บ่ไปฮ้อนเบิ่ง
นี่ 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 นี่
อ๋อ
เลือกเบิ่งหนู
คือบ่เห็นบ่
บ่เฒ่า
วันนั้นตะไคร้เดินแถวนี้
นี่นะ นี่ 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 มาดูสินี่
วันนั้นตะไคร้เดินแถวนี้ทำไม
นะ ไม่เห็น ดำ
ค่อยๆ ไปดำที่มัน วันนั้นตะไคร้เดิน สาวแคทเดิน
อลังการมากเลยทุกคน ใช่ น้ำสิเข้ากล้องมาเลยเดี๋ยวนี้นะ นี่นะ นี่ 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 นี่เป็นถั่วเลยนี่ ดำนี่
ยังเด้
จิ้มเบิ่ง
จะเบิ่งนี่ นี่
โอ้ ยังอ่อนๆ นี่ จิ้มเบิ่ง จิ้มเบิ่ง มันคักอีหลีได้นี่ คักจริงๆ หาเห็ดเผาะตากฝนพี่น้อง คักขนาด
เบิ่ง มันเป็นแบบใดจะก็
เสียเบิ่งสภาพตอนนี้
สวยไหม ขาวๆ นี่ เข้านิ้วโป้งมือ นิ้วโป้งตีนเลย แต่งาม
แม่พี่
นี่ไง นี่เป็นไร
อีแม่เอ้ย อีแม่เก็บบ่ไหวแล้วบัดนี้ แม่แนมแทบสิบ่เห็น
นี่ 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 นี่
นี่
แนมจะสิบ่เห็นแม่เอ้ยนะ แม่ก้มลงต่ำๆ แม่ มันจั่งสิเห็นมันสุดดอก
นี่ นี่
เป็นตาสิดูดแล้วเราอะ
ตาดูนแล้วแม่
เทื่อมันอยู่ในอันเหงานี่นะ
เอาหมากเสียมตีเขาแม่
เสียมเขี่ย
เอาหมากเสียมตีตาเขา
เวลาเขาหานะ เขา
มึงสิดูนออกมาหยังวะเนี่ยนี่
ตรวจ ตรวจ
นี่
ทำแค่นี้
มันอยู่ตามหัวอย่าง
แม่ต้องขอบใจลูกๆ ด้วยแม่เด้อ
โอ้
ต้องคานหาคือบักดำจั่งเห็น
โอ้ย อยู่ในคานหาดีคาน
หาทุกข์หายากดอก เฒ่าแม่ก็สิเคี่ยวกินแล้ว
จักเห็นอีแม่ล้างกูละอึดอัด <laughs> มึงดูฝนนะ
มันดูฝน
งามขนาด
โอ้ บ่ได้เฒ่าเด้อ นี่ แต่เลยดอกมันบาน แกงใส่ข้าวเบื่อใส่น้ำยานางจักหน่อยนะแซ่บ
มึงดูพี่น้อง น้ำเข้ากล้อง
แกงอยู่นี่ แม่ก็แกงใส่หน่อไม้น้อยหนึ่ง
หลายคนหา
มันหาบ่เห็นดอกอีสุยน่ะ ไปเฮาน่ะย่างไปหาโลด <coughs> ตามทางมึงก็บ่ตามเนาะดำ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอ้ย ออกนอกพี่นะ ทางมันออกยากนะ ฮั้วนะมักจับ เปิดฮั้วไว้เฮ้ย บ่าย 2 แล้ว